สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อีกหนึ่งวันทำงานช่วงเย็นของมินนะคะ มินก็จะมา set up หน้าร้านนะคะ ทุกคนเตรียมเปิดร้านช่วงเย็นขอให้ขายดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวย <laughs> การทำงานที่ร้านอาหารไทยในอเมริกานะคะ ทุกคนมินค่อนข้างชอบอย่างหนึ่งคือ การที่เจ้าของร้านหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ค่อยมาก้าวก่ายกับการทำงานของเราสักเท่าไหร่นะคะ บางคนนี่คือแบบเจ้าของร้านไม่ค่อยเข้าร้านเลยก็มีคือเขาก็คือแบบจะเช็คความแบบคือคอยรับฟังกับลูกน้องที่เขาค่อนข้างที่จะไว้ใจอ่ะเออตัว main หลักอะไรประมาณเนี้ยว่ามีปัญหาอะไรไหมต้องการอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะทุกคนแต่ร้านที่มินทำงานอยู่นะคะ ก็คือบอสก็เข้าร้านเกือบทุกวันค่ะอืม <laughs> แต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับเราเลยนะ แบบมีปัญหาแบบติดขัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เดินเข้าไปให้เขาช่วยหาของให้ของหมดกระทันหันเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายกับเราเลยนะคือเขาปล่อยให้เราแบบแก้ไขสถานการณ์ปัญหาตรงนั้นน่ะเฉพาะจุดด้วยตัวเองเลย เพราะว่าก็ถูกสอนมาดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นการวางระบบที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะทุกคน อย่างของหมดอะไรหมดจริงๆอ่ะถึงเราจะบอกเขานะไม่ใช่ว่าเออลูกค้าไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้นอยากได้อันนั้นอันนี้คือเราต้องเดินไปถามบอสทุกครั้งไม่ใช่นะคะ มันเป็นสิทธิการตัดสินใจของคนที่อยู่ข้างหน้าร้านอย่าง host อย่างเด็กเสิร์ฟอย่างสมมติว่ามีมินทำงานมินก็จะเป็นคนตัดสินใจเองเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะถามบอสทุกครั้งไปอะไรประมาณนั้นนะ ก็มันเป็นสิทธิในการทำงานอย่างอิสระทุกคนมินก็ค่อนข้างชอบนะคะว่าเราก็ต้องมีความแบบเฉลียวฉลาดในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอีกระดับหนึ่งนะทุกคนคือเราต้องไวตัดสินใจให้ไวแล้วก็ต้องทันเล่ห์เหลี่ยมลูกค้าด้วย